โคโนดเพชรมงคล ชนกับโคลังสาดเจ้าจอมยุทธเดิมพัน100,000เสมอนอก4 ล้าน นะครับผู้ใหญ่ดำสั่งปล่อยวัวครับ4,100,000ครับ โคโนด เพชรมงคลกับโคลังสาดลายเจ้าจอมยุทธ ป้าบเข้าแล้วครับ แตงแตงแตงดำกับแดงในจอทีวีดำกับแดง นี่ ไอ้ บิดครับบิดบิด บิดแล้วครับ คู่นี้เดิมพัน100,000เสมอนอก4 ล้าน ตัวจะน่ารับตู้เย็นครับรับตู้เย็น ติดแล้วครับติดกันแล้วครับ เป็นคู่พิเศษสุดๆครับวันนี้ครับสนามกีฬาชนโคบ้านควนเนียงจังหวัดสงขลา ช่องไอสปอร์ตเคเบิลทีวีถ่ายทอดสดครับ ตอนนี้ทั้งคู่เขาติดกันอยู่ครับ ไปครับไปหลุดแล้วครับหลุดโอเค เอาแล้วครับ4,100,000นี่ แตงแตง โคโนด หลังซาดนี่โนแตงแตง โคโนดเพชรมงคล นิ่งครับนิ่งอยู่ตอนนี้ เป็นกู้พิเศษรับตู้เย็นจากอาหารนกกรงหัวจุกจำบุญ พร้อมเสื้อสามารถจากอบต.ออส ค่ายโคหนองเมาพัฒนาจังหวัดพัทลุงกับผู้แพ้รับรางวัลจากสนามกีฬาชนโคบ้านควนเนียง โกโนดเพชรมงคลนายมานะบ้านบ่อมาก ชนกับโกลังศาสตร์ลายเจ้าจอมยุทธ นายมันบ้านพัทลุงกับคู่นี้เดิมพัน100,000ระเบิดนอก4 ล้าน ดำกับแดงในจอทีวีครับดำแทงเข้าไป นั่น บวชยอดเข้าไปดำบวชยอดดำบวชยอดแดงแดง แดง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  นี่ดำบวชเข้าไปอีก นี่ดำบวชดำบวชเข้าไปอีก อ่าน ไม่ต้องห่วงครับคู่นี้สุดยอดทั้งคู่อยู่แล้ว4 ล้านกับ100,000 4 ล้านกับ100,000กวนเนียงจัดเต็ม โดยคุณจรินชูช่วยครับหรือว่าโกตองครับ ไอ้ดำวดดำวด ไม่วดแล้วครับแทงแล้วครับ แตงแตงโอ้ ดำยอดจัดกับแทงเป็นจังหวะจังหวะกับแทงไปเรื่อยครับ ตอนนี้ ผ่านไป4 นาที 55 วินาทีครับ
โอเคนะ
นิ่งครับนิ่งครับนิ่งครับ เป็นคู่เอกพิเศษสุดครับคู่เอกพิเศษสุดสำหรับวันนี้ครับคู่สุดท้ายท้ายสุดด้วยสำหรับโปรแกรมวันนี้ครับ โคโนดเพชรมงคลกับโคลังสาดลายเจ้าจอมยุทธ เดิมพัน100,000เสมอนอก4 ล้าน เป็นบรรยากาศสดๆจากสนามกีฬาชนโคบ้านควนเนียงโดยคุณชลินชูช่วยหรือว่าโกต้องกับนายสนาม ตัวไหนชนะรับตู้เย็นครับรับตู้เย็นจากอานกจำบูน พร้อมเสื้อสามารถด้วย จากอบต.ออดใกล้โกหนองเมาพัฒนาจังหวัดพัทลุง ผู้แพ้ก็ได้รางวัลครับผู้นี้ครับจากสนามกีฬาชนโคบ้านควนเนียงครับ ดันไป แตงแดงแตงมั่งครับแดงแตงมามั่งแตงดำบุกเข้าไป เสียงแต่มือแดงเสียงแต่มือแดงครับ ดันมาครับดันมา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 โอ้โอ้ย ยังอยู่ครับยังอยู่ครับยังอยู่ครับ ป่าไปป่าไป เอา ตีดี ผ่านไป10 นาทีครับ10 นาทีดำบุกไว้ไปบุกบุก นี่หวดเข้าไปหนึ่งดอก โกโนดเพชรมงคลกับสีดำครับโกหลังศาสตร์ลายเจ้าจอมยุทธกับอยู่ทางขวา ดำกับแดงดำกับแดง เดิมพัน100,000เดิมพันนอก4 ล้านนะครับคู่นี้4,100,000ไปไปไป รุ่นเดินหน้ารุ่นเดินหน้าดำรุ่นเดินหน้า นี่หวดโยด ดำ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 
ดำอร่อยดิ ดำอร่อยดิ ดำ
เขาติดเลยครับติดกันอยู่ครับตอนนี้ คู่พิเศษสุดๆครับคู่พิเศษสุดๆคู่พิเศษสุด แดงบวชกับบวช16 นาทีครับ16 นาทีโกโนดเพชรมงคลกับโคลังสาดเจ้าจอมลายเจ้าจอมยุทธกับ เดิมพัน100,000เสมอนอก4 ล้าน นี่ นี่หัวยอดก็ไปแดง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  นี่ นี่ เต้งดำเต้งดำเต้ง19 นาทีกว่าๆครับ19 นาทีกว่าๆ ดำดันมาดันมาเดินหน้าเดินหน้า นี่ แทง โกโนดเพชรมงคลครับโกโนดเพชรมงคลดันเดินหน้า ตอนนี้ดำขี้มาครับ โกโนดเพชรมงคลครับตอนนี้ขี้ไหลแล้วครับขี้ไหลแล้ว เซียน บรรดาเซียนวัวว่าถ้ามันขี้ไหลเยี่ยวไหลนี่แสดงว่ามันหมดแรงครับมันหมดแล้วครับ ดันมาดันมา นาทีที่23ครับ ดำขี้ไหลครับ แต่แห่งแต่แห่ง คู่นี้รับตู้เย็นครับตัวไหนชนะรับตู้เย็น ฮิตาชิครับตู้เย็นฮิตาชิ แตงแตง
ไม่รู้แล้ว แต่ว่าผมก็ไปรอบบ้านไปที่บ้านเรา เด็กไม่ได้ตัวอะไร
เอาแล้วเอาแล้ว แตงดันไปแล้วดันไปแล้วดันไปแล้วโอ้ โอ้ โอ้ล้มครับล้ม ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาโอ้โอ้ไปแล้วครับ ล้มครับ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  ฝ่ายดำครับโคโนดเพชรมงคลล้มครับล้มครับ
คนต้อยขอเลยครับคนต้อยเลยวัวต้อยเลยคน
หัวล้มครับล้มครับ นาทีที่25ครับ โคโนดเพชรมงคลล้มครับ ยิ่งถีบมันก็ยิ่งดันครับยิ่งถีบมันก็ยิ่งดันครับโอ้ย ตั้งกันน้ำครับตั้งกันน้ำครับตั้งกันน้ำตั้งกันน้ำตั้งกันน้ำ โอ้ยโอ้ยโอ้ย26 นาทีครับ
จับวัวก่อนนะครับจับวัวก่อนนะครับช่วยตัวนาก่อนนะครับ ล่วงระวังระวังก็ยึดเอาไว้ที่โต๊ะ ประตูอย่าเพิ่งเปิดนะครับประตูอย่าเพิ่งเปิด ครับนะ กับควายชนะคือโคลังซาดไล่เจ้าจอมยุทธ
โกลังศาสตร์ลายเจ้าจอมยุทธ
ของคุณมันจากจังหวัดพัทลุงเป็นควายชนะนะ
นายมันบ้านพัทลุงครับเป็นควายชนะครับ พิชิตเดิมพัน100,000 เสมอนอก 4 ล้านครับ
เดี๋ยวลองเดี๋ยวน้ำโต๊ะ